ตู้อบลมร้อน การใช้ตู้อบลมร้อน เปิดสวิตช์หมายเลขหนึ่งไปที่ตำแหน่ง on กดสวิตช์หมายเลขสอง เปิดสวิตช์หมายเลขสาม และเปิดสวิตช์หมายเลขสี่ไปที่หมายเลขสอง การตั้งค่าอุณหภูมิ กดลูกศรขึ้นเพื่อเพิ่มอุณหภูมิ หรือกดลูกศรลงเพื่อลดอุณหภูมิ เมื่อได้ค่าตามต้องการแล้ว กดโหมดเพื่อยืนยันค่า รอจนกระทั่งอุณหภูมิได้ตามต้องการ เปิดประตูตู้เพื่อนำตัวอย่างใส่ นำถาดที่ต้องการใส่ตัวอย่างใส่เข้าไปข้างใน ปิดประตูตู้ รอจนกระทั่งความชื้นของตัวอย่างได้ตามต้องการ เสร็จแล้วเปิดประตูตู้ นำถาดใส่ตัวอย่างออกมา ทำความสะอาดภายในตู้ ปิดประตูตู้ การปิดเครื่อง ปิดสวิตช์หมายเลขสี่ไปที่ตำแหน่ง off ปิดสวิตช์หมายเลขสามไปที่ตำแหน่ง off และสวิตช์หมายเลขหนึ่งไปที่ตำแหน่ง off เป็นการสิ้นสุดการใช้งาน